สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกัน ลัคนากันแล้วก็ราศีกันค่ะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกนะคะ วันนี้ก็จะมาอ่านคลิปเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปดูกันว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ เพื่อนๆชาวกันในเดือนตุลาคมค่ะ เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ คุณสามารถฟังเป็นแนวทาง หรือเป็นไกด์ไลน์ได้ค่ะ เดือนตุลาคมของชาวกันนะคะ ได้ไพ่แปดถ้วย ไพ่เดอะมูน สิบไม้เท้า หกเหรียญ ไพ่เดอะเดธ ราชินีดาบ ไพ่เดอะเวิลด์นะคะ ไพ่เดอะฟูลค่ะ ห้าถ้วย อืม แล้วก็ไพ่ไฮโรแฟนต์นะคะ ไพ่สองไม้เท้าใต้สำรับ ดูเหมือนกับว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ เอ่อ คือต้องบอกอย่างนี้นะ ไพ่เนี่ย ไพ่เนี่ย ขึ้นมาในเชิงของความรักความสัมพันธ์ แต่บอกก่อนนะว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว ไพ่นี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะ สำหรับคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว รักกันดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับคุณ แต่ถ้าใครกำลังเจอสถานการณ์ของคำว่าอดทนอยู่กับความรัก อดทนมากๆเลยในตอนนี้ เอ่อ เพราะว่า เหมือนกับว่ามันสถานการณ์มัน toxic มากๆ มันมีความไม่ชัดเจน เป้าหมายของคุณกับความรักครั้งนี้ นั่นก็คือการ union นะคะ คือการแต่งงาน การได้ใช้ชีวิตหรือเป้าหมายที่ชัดเจนกับเขา คนที่คุณคบอยู่อาจจะเป็นคนไกล หรืออาจจะเป็นชาวราศีเมษ ราศีกุม ราศีสิงห์ ราศีพิจิก หรือคุณกำลังคบอยู่กับชาวธาตุน้ำ พิจิก กรกฎ มีน นะคะ เอ่อ หรือชาวธาตุดิน ธาตุไฟนะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ก็เป็นไปได้เช่นกัน หรือคุณอาจจะคบอยู่กับชาวพฤษภก็เป็นได้นะคะ เพื่อนๆชาวกัน ทีนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องปล่อยวางนะ อันนี้บอกแล้วนะว่าถ้าคนที่รักกันดีอยู่แล้วไม่ใช่คลิปของคุณนะ อันนี้จะโดดเด่นในเรื่องราวของความรักนะคะ ใครที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ toxic มากๆ แล้วคุณรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ มีเกณฑ์ที่จะจบ อ่า มีเกณฑ์ที่จบ คุณจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง หันหลังให้กับทุกเรื่อง โอเค อดีตระหว่างคุณและเขา มีทั้งเรื่องที่ดีร่วมกัน แต่ก็คงมีเรื่องที่ไม่ดีร่วมกันหลายๆเรื่องเหมือนกัน อย่างน้อยๆเรื่องที่คุณรู้สึกอึดอัดนะ กับความไม่ชัดเจนตรงนี้เนี่ย กับเป้าหมายของคุณเนี่ยมันไปกันไม่ได้เลยมันสวนทางกันมากๆนะคะทำให้คุณรู้สึกหนักอกหนักใจทำให้คุณมันเหมือนกับ ยึดติดอ่ายึดติดกับความรักครั้งนี้มานานแล้วอ่าหนักแน่นกับความรักครั้งนี้ใช้เวลามาสักพักหนึ่งแล้ว อ่าบางทีเนี่ยอาจจะติดอยู่กับในเรื่องของการเงินการทองก็ได้เช่นเขาอาจจะยัง support คุณอยู่หรืออาจจะเคยช่วยเหลือการเงินการทองกันมาหรืออาจจะมีอะไรที่ยังไม่ลงตัวในเรื่องของการแบ่งนะคะในเรื่องของการแบ่งเอ่อ อะไรที่ทำร่วมกันมาอ่ะในเชิงแบบนี้ก็เป็นไปได้แต่ดูเหมือนกับว่าในเดือนตุลาคมพลังงาน toxic ของคุณทั้งหมดนั้นนะคะ มันจะจบลงนะไพ่ The Death ขึ้นมา เชื่อว่าในเดือนตุลาคมนี้ จะเป็นเดือนที่คุณแข็งแกร่งเป็นเดือนที่คุณมั่นใจในตัวเองเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องจบและต้องพอ นะเอ่อเพราะว่าบางครั้งคุณอาจจะมองว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะคนที่คนคบอยู่เนี่ย อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณมากๆถ้าไม่ใช่ชาวต่างประเทศต่างแดนต่างถิ่นกันเนี่ยก็อาจจะเป็นคนไกลที่แบบอยู่ต่างจังหวัดไกลๆกันเลยแล้วก็มองว่า มันคงจะเป็นไปไม่ได้ด้วยอะไรหลายๆอย่างคุณพยายามอย่างที่สุดแล้วนะ เพื่อนๆชาวกันคุณพยายามอย่างที่สุดพยายามอดทนพยายามอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคุณเชื่อว่าระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าหกเดือนหรอก หรือบางคนเนี่ยยาวนานถึงหกปีนะคะแต่ก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนและลงตัวได้นะคะเชื่อว่าคุณจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ The Fool กลับมาเริ่มต้นใหม่ห้าถ้วยหมายถึงชีวิตรักที่ไม่ลงตัว เอ่อมันเป็นไม่มันไม่เป็นไปตามเป้าหมายของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาเรียกว่าเอ่อตรงตรงเนี้ยอ่ะกลับมาเนี่ยไม่ได้กลับมาคืนดีกันนะแต่กลับมาเนี่ยอ่าเหมือนกับว่าอ่ามันมีอะไรที่จะต้องเคลียร์ในเรื่อง ในเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณและเขาไหม เรื่องเคลียร์ใจกันเรื่องเออไปกันไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่หรือเป้าหมายที่คุณวางไว้เราคบกันมานานแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่เป็นไปตามนั้นสักทีเชื่อว่าคุณจะเคลียร์แล้วก็อาจจะจบกันได้ด้วยดีนะมันมันมีเกณฑ์ที่จะจบกันได้ด้วยดีด้วยนะไพ่ไพ่ที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้หมายถึงความ เอ่อเจ็บปวดหรืออะไรคือมองว่าคุณพร้อมแล้ว พร้อมแล้วที่จะจบแล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณนะคะอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานอาจจะไปโฟกัสเหมือนกับว่าอาจจะมีใครที่เกิดมาเพื่อคุณหรืออาจจะได้เจอใครใหม่คือมันเหมือนกับการเปิดโอกาสให้กับอนาคตเป็นการมองอะไรที่มันไกลออกไปจากจากพลังงานนี้อืม ทีนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมคะเพื่อนๆชาวกัน ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณคะเพื่อนๆชาวกัน หนึ่งไม้เท้านะคะ โอ้แต่ก็มากับไพ่สิบถ้วยนะ สามไม้เท้า ไพ่ The Empress โอ้ไพ่ The Wheel of Fortune อนาคตที่คุณไม่รู้ อนาคตที่คุณไม่รู้กำลังจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นกับคุณค่ะ การตัดสินใจครั้งนี้ถ้าใครตัดสินใจที่จะจบเคลียร์กันอย่างลงตัวนะคะ ไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาอะไร ต่างคนก็ต่างเข้าใจกันนะ มีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาเข้ามาเจรจาหรือเข้ามาเป็นพยานว่าเออเข้ามาไกล่เกลี่ยอะไปกันไม่ได้ก็จบกันได้ด้วยดี แต่การเริ่มต้นใหม่ของคุณนั้นเป็นการเริ่มต้นที่สวยงามมากๆ คุณอาจจะได้เจอ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือชาวธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณเนาะอาจจะได้เจอกันในผ่านในเรื่องของการประชุมงาน ในเรื่องของเอ่อการทำงานร่วมกันนะคะเป็นอาจจะเป็นหุ้นส่วนเป็นการ ได้มาได้มาแบบเหมือนกับเป็นเป็นกลุ่มอะทำงานเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมกันคุณจะได้เจอเขานะจะได้เจอเขาเขาคนนี้เป็นคนที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบทุกอย่างเป็นคนที่ เหมือนกับว่าเอ่อ Dream Place เนาะ คุณจะได้เจอคนที่ใช่กว่าคนที่เกิดมาเพื่อคุณจริงๆถ้าคุณคาดหวังอะไรไว้คาดคิดอะไรไว้กับความรักในอนาคตนะกับการจบครั้งนี้ในสิ่งที่คุณคาดหวังอะมันอาจจะเป็นอนาคตที่ยังมองไม่เห็นนะเพราะเป็นเป็นไพ่เนี้ยปิดตาเอาไว้แต่เชื่อเถอะว่าถ้าคุณคิดบวก แล้วในความคิดของคุณนั้น เอ่อคุณรู้สึกว่าเฮ้ยความรักที่ดีเนี่ย มันจะต้องเป็นแบบไหนในความคิดของคุณในจินตนาการของคุณคุณจะได้แบบนั้นเลยนะเพื่อนๆชาวกันนะคะคุณจะได้พลังงานของคำว่าสิบถ้วยสมบูรณ์แบบเข้ามาในชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นเชื่อว่าการจบหรือการจากกันครั้งนี้คุณเข้มแข็งแล้วคุณก็คิดแล้วคุณก็ตัดสินใจดีแล้วแล้วก็คุณตัดสินใจไม่ผิดด้วยนะคะโอเค อ่ะปล่อยให้มันจบไปแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ที่ดีก็จะเกิดขึ้นไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกันอีกคะ เด็กถือดาบ Queen of Cups ไพ่แปดดาบนะคะ ไพ่สี่ดาบ ไพ่สามเหรียญ เอ่อเป็นไปได้นะเป็นไปได้นะที่คุณอาจจะได้เจอกับคน อ่าชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะที่อายุน้อยกว่าคุณทีนี้การที่คุณ การที่คุณจะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่าคุณเนี่ยอืมมันอาจจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะ ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงแต่ก็ก็ก็เชื่อนะว่าคุณจะพยายามเปิดใจนะคะที่จะคุยที่จะทำความรู้จักกัน เชื่อว่า คนที่คุณพบคนที่คุณเจอเนี่ย จะมาเป็น พลังงานความรักที่จะมาแบบเหมือนกับว่าหยุดหัวใจคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะความ สมบูรณ์แบบ เพราะความน่ารัก เพราะความเพียบพร้อม เพราะความเป็นคนที่อบอุ่นใจดี มีน้ำใจ คุณจะได้สัมผัสกับพลังงานความรักที่เต็มเปี่ยม จนเปิดใจคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ยินยอมพร้อมใจนะคะ ที่คุณจะเปิด ที่คุณจะเปิดใจให้เขาคนนี้อีกครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะ จะเกิดจากการพูดการคุยการเจรจาคุณจะได้เห็นพลังงานของเสน่ห์ในคำพูดของเขาเนาะว่าเขาเป็นคนที่พูดเก่ง เป็นคนที่พูดจา เป็นคนที่แบบเหมือนกับการพูดของเขาเนี่ยเชื่อถือได้ คุณจะสัมผัสได้พลังงานของคำว่า ถึงเขาจะอายุน้อยกว่าคุณเนี่ยแต่ความเป็นผู้ใหญ่มีหลักเกณฑ์ในการใช้ชีวิตมุมมองที่ดีนะคะ ตรงนั้นล่ะค่ะ จะทำให้คุณตัดสินใจเปิดใจได้อีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะอะนอกเหนือจากนี้แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะนอกเหนือจากความรักนะ เพื่อนๆชาวกัน นอกเหนือจากความรัก มีสิ่งใดที่ไพ่อยากบอกอีก โอ้ คิงเหรียญก็มานะคะ การเงินของคุณดีมาก เด็กถือถ้วย สี่ไม้เท้า อันนี้ขยายไพ่นะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไพ่ราชาไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The High Priestess อืม คือต้องบอกว่าในช่วงนี้การเงินการทองของเพื่อนๆชาวกันเนี่ยดีมากเลยนะคิงเหรียญ คุณมีโอกาสได้เป็นได้เป็นเศรษฐีนะจากกิจการใหม่ๆ จากกิจการใหม่ๆ จากการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในตัวของคุณ อาชีพการงานของคุณจะประสบความสำเร็จ ใครที่กำลังเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะ ในเชิง ในเชิง ในเชิงการเรียนรู้ใหม่ คือหมายความว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันแปลกดีนะ มันน่าสนใจนะ คุณก็ไปศึกษา คุณก็ไปเรียนรู้ คุณก็ไปแบบเหมือนกับ เออ ไป เอ่อ ไปดูซิว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเด็กที่แบบว่า เอ้ย จะต้องไปเรียนรู้สิ่งใหม่ เอ่อ สิ่งใหม่ๆที่มันแปลกหูแปลกตาดี แต่คุณเป็นคนเก่งนะ เนี่ยไพ่ราชาไม้เท้าเนี่ยคุณเป็นคนเก่ง ด้วยประสบการณ์ ด้วย เอ่อ ภูมิปัญญาของคุณที่มีอยู่ในตัวตนของคุณนั้น ความรู้ความสามารถ สิ่งใดที่คุณ เอ่อ รู้สึกว่าต้องเรียนรู้ใหม่ๆเนี่ย มันจะเก็ตได้ในแบบที่ ใช้เวลาไม่มา ไม่ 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 ไม่นานนะ เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงการเรียนรู้แบบทะลุปรุโปร่งเลยของคุณ การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนั้นประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีในเชิงธุรกิจการงาน แล้วคุณมีโอกาสได้นะคะ ถ้าเป็นในเชิงงานประจำนะ ไพ่ราชาไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย กับไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ย คุณมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งนะ ได้เลื่อนตำแหน่งงานที่สูงขึ้น เนาะ เป็นคนที่มีปัญญา เป็นคนที่แบบ เอ่อ มีความรู้มีความสามารถเป็น artist ตัวของคุณนะเป็น artist ปนปนกับ เอ่อ เขาเรียกว่าปนปนกับ เอ่อ ความสำเร็จในเชิงธุรกิจ ไม่ใช่แค่เป็นนักวิชาการอย่างเดียวหรือว่า เอ่อ มีหน้าที่แบบเป็นผู้บริหารอย่างเดียวด้วยนะ พลังงานของคุณยังเป็นคนที่มีพรสวรรค์ อ่า เป็นพลังงานของคนที่มีทั้งศาสตร์และศิลป์อยู่ในตัวเอง เก่งค่ะ อ่า เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้รับทรัพย์ เป็นเดือนที่คุณจะได้สร้างเนื้อสร้างตัวหรือได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น ทำให้คุณนั้นการเงินการทองนั้นมันโฟลว์ไม่ติดขัดในเรื่องของการเงินการทองนะ มีโอกาสพลิกผันนะคะ ราชาเหรียญมีโอกาสพลิกผันได้เป็นเศรษฐีด้วยจากธุรกิจใหม่ๆของคุณ โอเคเนาะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ โดดเด่นมาเรื่องความรักก่อนเลย แต่ก็มาสรุปเรื่องความสำเร็จให้กับคุณในเรื่องของงาน เพราะจริงๆแล้วถ้าไพ่เนี่ยไม่ได้ขึ้นมาในเรื่องของงานหรือการเงินเนี่ย ตั้งแต่แรกเนี่ย บางทีเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีๆอยู่แล้วเนาะ มันก็ มัน มันก็ไพ่อาจจะไม่ได้ออกมาเป็นประเด็นสักเท่าไหร่ แต่ แต่ว่าพอมาเปิดขยายก็คือดีค่ะ อ่ะ ทีนี้ มาดูนะคะว่าไพ่พระพิฆเนศนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกันบ้าง คุณได้ไพ่ Children Expression นะคะ โอ้ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าเกิดมาเนี่ย อ่ะ มีความพิเศษ อ่า มีความพิเศษ มีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดแล้วเห็นไหมที่เราบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีทั้งศาสตร์และศิลป์นะ เพราะฉะนั้นจงรู้ตัวว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณได้พรสวรรค์มาตั้งแต่เด็กๆ นอกเหนือจากงานประจำของคุณเนี่ย คุณอยากจะทำงานอะไรเกี่ยวกับการศิลปะบันเทิง ความคิดไอเดียสร้างสรรค์ เป็นหมอดูยังได้เลยนะคะ ถ้าคุณชอบนะ คุณไปทำเพิ่มเติมจะทำให้ฐานะทางการเงินของคุณนั้นมั่งคั่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ คุณได้ไพ่ Achievement นะคะ โอ้โห ไพ่แห่งความ ไพ่แห่งความสำเร็จ อ่ะ แล้วก็ อืม ไพ่ Nature ค่ะ คุณโชคดีนะ คุณโชคดีนะ ไพ่ใบนี้ก็เกี่ยวกับการเลี้ยงดูของคุณด้วย เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง อ่า ตั้งแต่มกรามาเนี่ย เชื่อไหมว่า ตุลาเนี่ยน่าจะเป็นเดือนที่ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณบนความสำเร็จ บางคนติดขัดมาเพราะว่าบางทีเนี่ยมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์มา แต่พอมันถึงเวลาเนี่ยมันก็มันมันพอมันไม่มีเรื่องอะไรในหัวให้คิดให้เอ่อทำให้คุณรู้สึกสบายใจเนี่ยมันมันก็เหมือนกับว่าเอ่อผลักดันนะคะให้คุณเนี่ยได้หลุดพ้นจากความทุกข์มันก็ชีวิตมันก็ก้าวกระโดดได้ จริงๆต้องขอบคุณคนที่อุปการะเลี้ยงดูคุณมาด้วยนะ เพราะเขาเลี้ยงดูคุณมาด้วยความรักด้วยความเมตตาแล้วก็รักคุณมากๆด้วย มีเป็นพลังงานที่ดีให้กับคุณเสมอเป็นกำลังใจให้คุณคอยห่วงใยคุณคอยแบบชี้ทางให้คุณคอยทุกสิ่งทุกอย่างเลยแบบคือดีอะนะ การเรียนของคุณการเติบโตของคุณนั้น เอ่อคุณต้องขอบคุณอย่าลืมไปขอบคุณบุพการีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะเขาห่วงใยคุณดูแลคุณเป็นพิเศษไม่งั้นคุณคงไม่แบบประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้นะคะอย่าลืมนึกถึงท่านล่ะโอเคไหมเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสำเร็จของคุณเป็นเดือนแห่งอนาคตที่ ก้าวไปข้างหน้าแบบไกลมากนะค่ะยินดีด้วยกับเพื่อนๆชาวกันเนาะคุณประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะในเดือนนี้แม้กระทั่งในเรื่องของความรักกล้าคิดกล้าแกร่งกล้าเขาเรียกว่ากล้าหาญที่จะออกมาจากความสัมพันธ์ที่ toxic แล้วก็มาเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วคุณก็จะได้รักที่สมหวังดั่งที่คุณปรารถนาด้วยค่ะโอเคเนาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์กันมาแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กด Super Thanks ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ